รวมข่าวฮอตประเด็นร้อนประจำวันเบสท์ คำสิงห์ดีเจมะตูมมุกนรินทร์รักษ์มาเริ่มต้นกันที่คนแรกครับเบสท์ รักวนีคำสิงห์หลังจากที่คุณพ่อสมรักคำสิงห์นะครับได้ป่วยหนักมีอาการเส้นเลือดในสมองตีบจนต้องเข้า admit ด่วน ไอ ซี ยู ล่าสุดเบสท์ คำสิงห์นะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาพร้อมกับมาอัปเดตอาการของคุณพ่อให้ทุกคนทราบว่าตอนนี้คุณพ่อสมรักนั้นอาการดีขึ้นมากแล้วออกจากโรงพยาบาลกลับมาอยู่บ้านแล้วโดยทางคุณหมอนั้นก็ให้กายภาพโดยการเดินทุกเช้าวันละ สิบถึงยี่สิบ นาทีและมีนัดไปตรวจหัวใจทุกสัปดาห์รับใจหายมากๆเพราะตั้งแต่จำความได้คุณพ่อไม่เคยเข้า ไอ ซี ยู ปกติคุณพ่อไม่ป่วยเลยตอนนี้ก็ไม่มีอะไรที่ต้องห่วงกังวลแล้วมาต่อกันที่ประเด็นร้อนๆครับกับดีเจมะตูมหลังจากถูกคนโยงว่าไปร่วมปาร์ตี้กางเกงในล่าสุดดีเจมะตูมนะครับก็ได้ออกมาให้ชี้แจงแถลงข่าวว่าเข้าใจว่าตนเองเป็นคนสาธารณะและเคยมีข่าวทำนองนี้มาก่อนแต่เชื่ออะไรต้องมีหลักฐานก่อนหรือเปล่าแต่ยืนยันได้เลยว่าถ้าเกิดมีรูปตนเองจริงไปร่วมงานปาร์ตี้กกนจริงที่ผ่านมาแล้วโดนจับก็เอาหลักฐานมายืนยันได้เลยไม่ได้ท้าเพราะมันไม่มีอยู่แล้วและขอยืนยันว่าตอนนั้นตนเองอยู่ที่งานแต่งวุ้นเส้นและเพื่อนๆก็สามารถยืนยันได้ว่าวันนั้นตนไม่ได้ไปงานปาร์ตี้กางเกงในยอมรับว่าตนรู้สึกตลกมากฝากถึงทุกคนว่าอย่าเพิ่งฟันธงไปก่อนว่าคือใครถ้ายังไม่มั่นใจเพราะไม่อยากให้มีเรื่องไปถึงการฟ้องร้องกันได้ดีเจมะตูมกล่าวครับและมากันที่สาวสวยคนสุดท้ายครับสำหรับนางเอกอย่างมุกดา นรินทร์รักษ์หลังจากที่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางช่องเจ็ดสีครับเรียกว่าเป็นประเด็นข่าวร้อนแรงขึ้นมาทันทีครับงานนี้ก็เกิดดราม่าขึ้นมายกใหญ่แฟนๆบางส่วนนั้นไม่เห็นด้วยที่เธอไม่ต่อสัญญาออกไปล่าสุดมุกดานะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวว่าเข้าใจที่แฟนๆบางส่วนไม่เห็นด้วยกับการที่ไม่ต่อสัญญาแต่อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจยืนยันจบกับช่องเจ็ดสีด้วยดีเผยไม่หายไปจากหน้าจอแน่นอนและเธอก็ไม่ได้เครียดแต่อย่างใดตอนนี้พยายามทำทุกวันให้ดีที่สุดส่วนการหมดสัญญากับช่องเจ็ดนั้นก็จบกันด้วยดียังสามารถร่วมงานกับทางช่องได้อยู่ส่วนผลงานต่างๆรอชมกันปีหน้าได้เลยมุกดานรินทร์รักษ์กล่าวเปิดใจก็เป็นประเด็นข่าวฮอตประเด็นร้อนประจำวันครับสำหรับเบสท์ คำสิงห์ดีเจมะตูมและมุกดานรินทร์รักษ์